สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยครับผม เป็นฮานอยสูตรเม็ดเดียว สูตรเม็ดเดียว3นอย วันที่ 14 เดือน 9 ปี 67 นะครับผม สำหรับเมื่อวานนี้ผมให้1นะ เมื่อวานนี้วันที่ 13 1 มานะครับผม เมื่อวานนี้มานะ พิเศษ 81508 15 ตรงๆเลย เป็นตัวเน้นด้วยเนี่ย เป็นตัวเน้นตรงๆเลย เน้นถูกด้วยนะ 40% เน้นถูกรอบด้วยนะ ฮานอยปกติ 628 67 อ่ะ ไม่มา ฮานอย VIP 32152 21 ไม่มี โอ้เสียดาย <laughs> ไม่มีแต่21กับไม่มีแต่12เนาะกับ11นะ เสียดายเนี่ย มาตามกันต่อ มาตามกันต่อนะครับผม ฮานอยนะครับผมสูตรเม็ดเดียววันนี้เด่น ถ้าพี่ๆอยากตามหนึ่งนะ อยากตามหนึ่งอีกนะก็ตามได้ครับผม นะ ถ้าอยากตามเลขหนึ่งอีกนะวันนี้ก็ เอาตัวใหม่เนาะเอา3วันนี้เอา3นะ3นะครับผม39 35 39 35 30 31 36 37กัน38 34ไม่มีแต่32กับ33 สำหรับตัวเน้นก็จะมี 39 39 30 37 39 30 37 แล้วก็3 3 3 35 มา ฮานอยพิเศษนะจะจับก็ได้ไม่จับก็ได้ครับผม แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะมานะเอาไปแค่ 10% นะ เอาไปแค่นี้พอ วันนี้เน้นที่ฮานอยปกติ 50% VIP 40% นะ วันนี้เน้นปกติ กับ VIP ก็ ขอให้มีมาครับผม <coughs> สำหรับแนวทางนะครับก็จบไปแล้ว ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับผมคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ